หล่อเกินต้านรับกลับบ้านไปด้วยเลยไหมครับผมสำหรับคันนี้ TOYOTA HILUX REVO นะครับผมปี สองพันสิบเก้า จดใช้งาน สองพันยี่สิบ ฟรีดาวน์ผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับผมวันนี้นะผมผมก็จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับผมสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO สีขาวเดิมโรงงานนะครับผมปี สองพันสิบเก้า ใช้งาน สองพันยี่สิบ นะเป็นตัว J Plus Z Edition นะตัวโป่งใหญ่นะผมคันนี้นะก่อนส่งมอบนะผมผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เลยนะผมกองเครื่องสายพานนะผมเปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวแล้วที่สำคัญนะติดฟิล์มฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้เลยนะครับใครที่กำลังมองหารถมือสองอยู่นะผมฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับบริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์เต็นท์รถมือสองนะผมนี่ตัวนี้นะผมก็จะเป็นซุ้มล้อโป่งใหญ่หน้าหล่อไฟหน้าฮาโลเจนนะผมปัญหาไม่จุกจิกใช้งานได้อีกยาวๆนะแบรนด์นี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับนี่ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้ทุกอย่างนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาต่อ ด้านข้างเลยนะครับผมอ่าด้านข้างนะผมตัวนี้ J พัทนะผมมันจะเป็นล้อกระทะนะครับผมแต่ว่าถ้าลูกค้าไปใส่ล้อแม็กนะโคตรสวยนะตัวนี้นี่เป็นล้อกระทะแบบนี้ดอกยางใช้ได้อีกยาวๆนะครับอ่า สำหรับตัว J พัทกับตัว E นะครับผมไม่แตกต่างกันมากนะผมแตกต่างเพียงแค่พวงมาลัยมันติ เท่านั้นเองนะผมพวงมาลัยมันติภายในก็ใกล้เคียงกันนะผมอ่าสำหรับตัวรองท็อปกับตัว ตัวเริ่มต้นนะครับผมนี่ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำด้ายขาวนะผมโทนสีดำระบบไฟฟ้าทั้งคัน อ่าตัว Z Edition นะผมตัวนี้จะเป็นเกียร์หกสปีดแล้วนะผมเป็นเกียร์หกสปีดแล้วนะครับ ก็ขับสนุกนะผมวิ่งยาวๆนะครับอ่าด้านท้ายนะผมก็จะมีกันชนท้ายมาแล้วเรียบร้อยผมเบิกให้ใหม่เลยนะครับผมอ่าสำหรับตัวนี้ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้เลย นะผมก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota อยู่นะครับผมอ่าไฟท้ายก็จะยังไม่ ทันสมัยเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวพวก พวก จี อาร์ พวกอันนี้ก็จะเป็นเลขสามอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยว เราไปชมห้องเครื่องกันเลยนะครับผมอ่าสำหรับตัว J Plus นะครับผมจะมีไล่ฝ้าข้างหลังแล้วเรียบร้อยนะก็คือ ไม่แพ้ตัวรองท็อปเลยสำหรับตัว E นะแต่ตัวนี้เป็นตัว J นะผมไม่แพ้กันนะต่างกันแค่พวงมาลัยมันตินะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะครับผม อ่าสำหรับรีโว่นะก่อนสตาร์ทรถนะนะครับผมต้อง ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะนี่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล สี่สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะผมเดี๋ยวผมพาชมนะผมว่ารถ เดิมเป็นแบบไหนนะนี่สำหรับรีโว่นะผมฝั่งซ้ายมือของผมนะต้องมีตัว R นะผมปั๊มจากโรงงาน รอยตรงกลางต้องมีตะเข็บนะผมนี่รอยค้ำฝากระโปรงนะคือรถไม่ได้ทำสีคานหน้ามานะฝั่งขวาเป็นตัว L นะผมมีเบรก เอ บี เอส แผ่นเพจมอกครบ เดิมทุกจุดนะผมนี่มีเบรก เอ บี เอส มาแล้วเรียบร้อย อ่ะคือตัวนี้ก่อนส่งมอบนะผมผมเปลี่ยนอะไรให้บ้างนะหนึ่งเลยนะผมของเหลวทุกอย่างนะผมเปลี่ยนให้เลยสายพานกองเครื่องเช็คระบบเบรกระบบแอร์ระบบไฟให้ใหม่นะผมเปลี่ยนแบตนะผมใครที่กำลังมองหาอยู่โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า คันนี้ขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนตลอดอายุสัญญาเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ